We can live forever.
โอเคครับสำหรับรอบนี้ครับ part ที่สามผมกะว่าจะให้จบสิบด่าน คงไม่ใช่มีด่านสิบเอ็ดมานะแต่ถ้าเกิดว่าภายในอนาคตมันอัปเดตขึ้นมาครับก็ พร้อมที่จะเล่นครับผมว่าเกมนี้มันสนุกดีนะเพลินๆ ด่านที่แปดครับโอ้โห ด่านที่สี่เล่นไปสักสี่นาทีห้าสิบวิติดไอ้ไฟฟ้านั่นน่ะ ไฟฟ้ามันไวมากอ่ะบอกเลยว่า กะจังหวะยากมากจริงๆสำหรับผม โอเคครับด่านที่แปดครับลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ ความชันนี่มันเริ่มมาตายเลย รอก่อนปึ๊บปึ๊บไอ้ ห้ามหยุดสินะ ปึ๊บปึ๊บปั๊บ กระโดดข้ามไป โอ้โห ขึ้นปึ๊บกระโดดข้ามปั๊ม ยังไงต่อเนี่ย ไอ้ โอ้ยเฮ้ยฟุก เพราะผมเพิ่งรู้ว่ามีที่มารองรับผมคิดว่าจะตกไฟตายซะละ เดี๋ยวนะตรงนี้ข้ามข้ามเอ้ยเอ้ย เอ้ยทำไมเมื่อกี้มันกระโดดกระโดดคาอากาศอ่ะ อ๋อ รอตรงนี้ดีกว่าใช่ไหม ปึ๊บนี่แล้วตรงนี้ อุ้ย อุ้ยชึบ อึบ เอ้ย บ้า ไม่ทันอ่ะ เอ้ย ไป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  ไอ้อะไรเนี่ย ศูนย์ตัวแล้วนะ ฮึบ ข้ามนี่ข้ามนี่ ข้าม จะไปโอ้กดกดขึ้นค้างก็ไม่ได้ ฮึบข้ามข้าม ผมว่าเกมนี้ใช้จอยเล่นน่าจะง่ายกว่าคิดว่านะ ออกแนวแบบยังไงเดียล็อกแมนว่ะ เอื้อไม่ทัน ผมว่าผมต้องเสี่ยงดวงในการกระโดดข้ามไปละเพราะว่าเอ้ยแล้วจะรีบวิ่งไปทำไมเรา ตีนิ้วตีนิ้วสักทีหนึ่งสิ ไปกดค้างไว้ อาจจะต้องรีบกระโดดข้ามไปเลยหรือเปล่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้ๆแล้วแบบมันกะจังหวะยากมาก นี่เพิ่งด่านแปดเองนะ ข้ามมา ข้ามกลับไม่ทัน เฮ้ยตายเยอะมากเลยเพิ่งด่านแปดเองเอาจุ๊บปึ๊บนี่ไอ้อุตส่าห์ข้ามได้แล้ววะจะไปกดเดินหน้าทำไมอ่ะ เออกึบข้ามข้ามไม่ทัน อ๋อ วิ่งมาแล้วข้ามกงจักรอันที่สองเลยแล้วก็กัดจังหวะอีกนิดนึงแล้วก็จะข้ามไอ้วงวงที่อยู่ด้านล่างได้ เป๊ะเป๊ะแน่นอนอ่ะ นี่เป็นไงไงล่ะ โอ้โหเป๊ะมาก เออโอ้ยโอ้ยสะดุ้งโอ้ยแปะไอ เดี๋ยว อ๋อมันมีสองอัน เอื้อ จะ รีบรีบไปสิ เอื้อ เอื้อ มันมีทางอื่นไหมแบบกระโดดปีนขึ้นกำแพงอะไรอย่างเงี้ย ดูดูหลุมศพเอื้อ โอ้โหข้างบนก็มีอะไร อ๋อ เอื้อไม่ทัน รอมันไปกระโดดข้าม ห้าหมื่นจะหมดตรงนี้นี่แหละ ปึ๊บ ไอ้เกือบผ่านแล้ว นี่ เออเราต้องไปอยู่ตรงกลาง ปึ๊บ นี่ เอื้อไม่ทัน อ่า นี่ด่านแปดเองนะเนี่ยกระโดดข้าม กระโดดข้ามข้ามเร็วไป เอื้อนี่ก็เดินเร็วไป ค่ะเออไม่ทัน เราต้องไม่ย่อท้อ ปึ๊บนี่ ฮึบนี่เอื้อ ไม่ใช่ เอามันโทจะไปเดินทำไมล่ะ นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยไฟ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  เอ้า ไอ้เอ้ย โอ้ยไฟไฟ เอื้อ โถ ฮึบนี่ ไฟมาไฟมาหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งไอ้กระโดดหลังทำไมเล่า เอื้อตาย ปึ๊บนี่ โธ่แล้วจะกระโดดจากที่ทำไม อึบอึบอ่า ทำไมมันยากอย่างนี้ แต่พอเล่นจบต้องบอกว่า easy หนึ่งสองหนึ่งสอง เหนื่อย เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ เออ ข้าม ฮึบหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง เอ้ย อ๋อ โอ้ easy อ่ะด่านแปดอ่ะอะไรเนี่ยกระจอกมาก ยากเยอะอะไรไม่มี ใช้เวลาไปห้านาทีห้าวินาทีครับทำลายสถิติด่านสี่ไปเรียบร้อยครับ โอเคครับงั้น เรามาต่อที่ด่านเก้าต่อเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา Avoid all chair from here to finish get the gold frame หลบทุกหลบกับดักที่ใหญ่พ้นครับแล้วเพื่อจะได้ไปเอา กระโดดข้ามได้ใช่ไหมเอื้อ ไฟบ้าอะไรเนี่ย สองหนึ่ง อ๋อ เอื้อ ผมนึกว่าด่านบอสในบาริโอ หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองเอื้อ ลูกไฟมันจะยิงขึ้นมาสองลูกแล้วก็หนึ่งลูก หนึ่ง นี่กระโดดข้าม เราต้องไปอยู่ตรงนั้นนิดนึงเราห้ามใจร้อน ปึ๊บปึ๊บ หยุดนี่ เอื้อ ไหนบอกห้ามใจร้อน ปึ๊บปึ๊บปั๊บอยากบางทีก็อยากโชว์ช่ำโชว์ช่ำ อ่า easy มาก โอ้โหทั้ง ทั้งไฟทั้งหนามเลยเหรอเอือ รอไฟพ่นเสร็จหนามขึ้นมา ไฟพ่นเสร็จหนามขึ้นปุ๊บไปรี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 บเอื้อ แบบนี้ก็ได้เหรอเอื้อ เฮ้ยเราเห็นจังหวะในการรีบวิ่งได้แล้วปุ๊บ เอ้ยเออ คือตรงเนี้ย เริ่มมาครับให้รีบรีบวิ่งเลยมันจะเป็นจังหวะที่หลบได้พอดีผมพบแล้วแต่ไปตายตรงนู้นอยู่เรื่อยเลย เอ้ย เออ นี่ อุ๊ยอุ๊ย หนึ่งสองหนึ่งนี่แหละจังหวะนี้ หนึ่งสองหนึ่งกระโดดข้ามหนึ่งสองหนึ่งกระอุ๊ย เออ เอื้อ เอื้อไปไงเนี่ย ดึบดึบดึบอึบอึบเอ้ยฟุกสุดๆโอ้โหด่านเก้า easy มาก ฟุกล้วนๆนะครับบอกเลยครับว่าไม่ได้กะจังหวะอะไรใดๆทั้งสิ้น บางทีเกมอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องมาเพราะความโชคช่วย <laughs> โอเคครับสำหรับเกมราคาร้อยกว่าบาทครับ Steam Sale ด้วย ราคา ไม่แพง เราก็ได้มาจนถึงด่านสุดท้ายครับด่านที่สิบครับจะเป็นอย่างไรเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับ
Woke up this morning with the devil in my bed.
เชื่อ เริ่มมาก็ ท่าดีที่เร็ว โอ้โห ปึ๊บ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 เอ้ยเรือเรือ โอ้โหเรือมันไม่ได้ใจเลยอะ เออเราก็จะรีบวิ่งไปทำไมเรือมันยังไม่ไปเลยโธ่ หนึ่งสองหนึ่ง ไปสิเรือ แล้วไปตอนจังหวะนี้ เอ้ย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  ลงล่างใช่ไหม มันโดนอะไรตายเนี่ย เออ ดับเครื่องชนอย่างเดียวครับ หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งแล้วเรือไปจังหวะนี้ต้องไอ้เจ้ยอ่ะ เรือมันออกแกล้งเราวะ ข้ามไปก่อนเลยได้ไหม <laughs> ที่อย่างนี้ไปออกเรือไว้ชิปเป่งเลย ฮึบ ยังไงต่อ ใต้เรือก็มีหนามด้วยเหรอ อ้าว ใต้พื้นเรือมีหนามครับเอื้อ เราควรจะรีบไปไหมโดด โดด หนึ่งสองหนึ่ง ใต้ท้องเรือมีหนามเราต้อง ห้ามรีบ แต่เราต้องไปให้ทันเรือใช่ไหมนี่เอื้อ ด้านใต้ก็มี ไอ้ล่วง อยากจะร้องไห้ใครมันสร้างเกมนี้ เอื้อ คือจังหวะทุกอย่างเราไม่ได้คุมเองแล้วมันมีเรือมาอยู่มาเกี่ยวข้องเนี่ยทำให้มันแบบยากขึ้นเนี่ยผมว่านะ หนึ่งสองหนึ่งโดดเล่นตรง โดดก็ไม่ทัน pattern ของลูกไฟน่าจะเป็นหนึ่งสองหนึ่งหมดเลยปะ โดดตรงนี้แหละ ปึ๊บปึ๊บ นี่ อ้า หนึ่งสองหนึ่งโดดข้ามหนึ่งทีโดดข้ามสองทีเดินไปต่อข้างหน้านี่จังหวะสุดยอดมากเดี๋ยวเว้นเรือไม่ออกตัวให้ ดื้อฮึบ เอ้ย แล้วเรือมันหยุดด้วยอ๋อข้างหน้ามีทางไปโอ้โห หนึ่ง เฮ้ยชึบฮึบกระโดดข้ามเดินลัดมาเลย ได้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  รอเรือไปให้พ้นแท่นแล้วค่อยกระโดดไป ต้องรอเรือไปแบบให้พ้น มันจะมีแท่นอยู่ประมาณนี้ใช่ป่ะแล้วต้องรอเรือแบบไปให้พ้นแท่นก่อนเลยอะผมคิดว่านะ เฮ้ย เนี่ยแท่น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 พ่นไฟเนี่ย รอเรือ ไปให้พ้นแท่นแล้วเราค่อยกระโดดบึ๊บบึ๊บนี่กระโดดทำไมหลบไม่พ้นเนี่ย ปึ๊บปึ๊บนี่หลบมาได้ เอือเต็มหัว อ๋อ อยากจะร้องไห้เป็นภาษาฝรั่งเศส แต่พอดีเราไม่เป็น ไปดิเรือ ไปอีกดูต้องมาให้เรากระโดดเล่นตรงนี้ก่อน อึบ รอเรือไปให้พ้นแท่นกระโดดดึบฮึบ อึบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้หลบได้ นี่แหละ เอ้ย เอ้ยผ่านแล้ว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  ขวานสับมาแล้วไง ไปไงเนี่ย อาจจะ เอ้ยขวาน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  รอมันไปรอมันไป หนามทิ่มกระโดดขึ้นขวานสับมามีไฟด้วยรอบนี้ ไฟพ่นไฟพ่นไฟพ่นขวานสับ ไฟพ่น ไปไงวะ นี่เจอจังหวะแล้วจังหวะอย่างนี้ เออมีสปริงด้วย เมื่อกี้ผมเล่นแล้วมันฟุกได้ใช่ป่ะคือเริ่มมามันต้องวิ่งเลยใช่ไหมเอาวิ่ง นี่ เอื้อต้องไปหยุดตรงนั้น ต้องมาหยุดตรงนี้ ต้องไปหยุดแล้วทำไงต่อเอื้อ วิ่ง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 กระโดดข้ามกระโดดเอื้อต้องกระโดดให้ข้ามสิคุณ เจอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ หลบได้ โอเคอ่ะ easy มากอ่ะ เราต้องกระโดดข้ามขวานเนี่ย สองสามสี่เอื้อ เอื้อ แล้วต้องใช้สปริงกระโดดข้ามขวานครับผมรู้ละ เร็วไป สองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองเย้ผ่านแล้ว ห้ามเหยียบสปริงใช่ไหม เฮ้ยต้องหลบได้หลบได้ กระโดดข้ามอึบ อ้า อ่ะแล้วก็ไปกระโดดกดสปริงทำไมล่ะอุ้ยไฟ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  กระโดดข้ามหนึ่งที หลบตรงนี้ จะรีบกระโดดทำไม นี่ได้แล้ว ปลอดภัยไหมอ่ะอ๋อตรงกลางไม่ปลอดภัย นี่ อ่า เอื้อ หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม เอื้อ เงินเยอะเงินรวยเงินเรารวย เอื้ออ๋อโอเคหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่ง อย่างนี้อย่างนี้เออ นี่ต้องอย่างนี้ดิ ข้างหน้าต้องรอไฟอันด้านหน้ามาก่อน หนึ่งสองหนึ่งนี่ กระโดดหลบตรงกลางก็ได้เพื่อความชัวร์แล้วจะไปกระโดดซ้ำอีกทำไม กระโดดตรงกลางนี่แหละเออ ไอ้จุ๊บเอ้ย เออเออ สามหนึ่งสองสามสี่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 หนึ่งสองสามกระโดดถึงไหมถึงด้วยเย่ผ่านแล้วครับผม สิบด่านครับ โอ้ ถือเป็นเกมที่ วัดสมาธิดีมากครับด่านที่สิบตายไปสิบเจ็ดสิบหกตัวครับ โอเคครับสำหรับเกม She Wants Me Dead ครับ ใครที่สนใจครับก็ลองมาซื้อเล่นกันได้ครับเกมที่ฝึกสมาธิและก็ฝึกทักษะไหวพริบกันค่อนข้างดีเลยครับ ฉากจบครับบลูมกลายเป็นจุดๆๆ crunch นี่ครับ Hello there Music by Cassette Project Manager ครับสี่คนครับ Art งาน Art ก็มาครับ โอเคครับ ถือว่า คุ้มค่านะโดยส่วนตัวผมคิดว่า ร้อยกว่าบาทที่เสียไปเนี่ยเล่นสนุกเพลินมากพอสมควรเลยครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมครับ ที ดี ซี แอล แอล ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ <laughs> ตายไปถึงสามร้อยตัว ถือว่ายังดี